โอเคฮะสวัสดีฮะผมสลาแม,มนเดอร์ตอนนี้ทุกคนอยู่กันใน Ace Combat 7กันต่อในภารกิจที่9 f e ล e s s o l d i e r ทหารไรหนนะ้าภารกิจนี้เป็นภารกิจ flush ทำลายเรดาร์ของศัตรูโอเคจัดไปเรดาร์ก็เรดาร์ เอาอะไรไปดีสตาร์ไฟเตอร์มิลาซูเปอร์ทอมแคปเอาเจ้านี่ไปกันแล้วกัน ตอนนี้ก็คือเราต้องมานั่งทำลายเรดาร์โอเคมาแต่เราต้องพยา,ายามอยู่ใต้เมฆไว้อะ Under a cloud. Destroy it, and then scurry for cover if you value your life. Mm. I thought you'd say that. Destroy radar sites. You're still under satellite observation. Watch out for missiles. Feels like I'm being watched by a pack of band dogs. Their missiles are guided by a combination of the satellite and the radar facility. So if the radar facility is destroyed, their missiles should stop hitting their targets. See, you, sure you can trust that intel. Who knows? Only one way to find out. อ้าวเว้แล้วเหรอก็พยายามเข้าเมฆอยู่ใจเย็นๆเดิยเออกูหลบแล้ว cancel alert ฮะอย่าต้องค่อยๆไปแบบสเตลอ่ะ เครื่องบิน๋ยวต้องมานั่งเล่นสเตลอ่ะทุกคนมาผมโผล่ผมโผล่เลยก็แล้วกันมามันต้องเอาอะ่ะไม่งั้นมันไม่ได้อะ่ะต้องเสี่ยงกัน,ม,น,ม,นมาแล้รู้แล้วแต่เราต้องเอาเจ้านี่ไปก่อนโอ้โหไอสัตว์อันนี้ไม่ได้ Light still in operation. Okay. They sure are making things easy for us. Damn it, they're making it, Damn it. <laughs> Just what? It's it's, but it's better than running through a minefield blind, I guess. You're so naive, Tabloid. What we're doing is exactly like running through a minefield blind. Silence. If you've got time to yap, you're not doing your job right. Got in using a trick any amateur could think of. Picked up a bunch of intel.

ต้องไม่ค่อยไต่ไปเรียบไปอะฮะอย่างเหี้ยเลยเห็นเรดาร์แล้วยิงเสร็จแล้วหนียิงเสร็จแล้วหนีอ่ะมาดิ same hospitality. เขาอย่างชั่วเขาเรียกว่าสเตลหนีครับท่านเออโอ้โหแต่ไอ้ตรงนี้มันผมต้องขึ้นนะเนี่ยถ้าหากอยากจะไปต่อเนี่ยหรือว่าไม่จำเป็นวะคงยังไม่ต้องขึ้นหรอกมั้งเออยังยังยังดูในเมฆไปก่อน กูตามตรงมองอะไรไม่เห็นเลยเป็นละเมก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 ดูแล้วโอเคอย่าเป็นภารกิจสเติวอะฮะมา บินโคตรต่ำอะตอนนี้เอาไอสัตว์เดยอเมฆเออตายเมฆไว้โดนหมดฮะ รียบร้อยิงไม่ได้ละโอ้โอ้โอ้หยุดหยุดเจเย็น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 ทีนี้บินเหนือเมฆได้ละเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งอะไรอีกอะไรขึ้นแบนด็อกอ๋อติดต่อมามีคนโทรมาเหรอจ๊ะ นี่ไงมีนั่นม like ันเพื่อนหรือเปล่ามันไม่น่าจะใช่เพื่อนนะพวกเขาไม่อยากคุยกับเราอะเอออะไรประมาณนั้นฮะ มันยิงเหรอใช่อย่าโจมตีปัดซบอ้าวทำไมเป็นงั้นล่ะเราเล็งไม่ได้อ่ะึบอุ้ยเกือบตายผมโดนได้แค่นัดเดียว โอ้แล้วจะเอาอยัางไงเนี่ยรเราเลงไม่ได้อะแล้วมันยิงแล้วพวกเราไม่ไม่เลิกเลยโอ้ต้องหลบฮะจัดไปแม่อยู่ข้างหน้าพอดีกูหนีละไม่อยู่ละเทียวตอบโต้ไม่ได้ฮะ ตอบเจ๊คทิว่าไงโอ้โหต้องให้เอาให้รอดจนหมดเวลา8นาทีนั่นเลยเหรอห้ามตอบโต้ฮะโอเคได้เลยทิกเกอร์ไปหาทิกเกอร์ ouch

ศัตรูคือศัตรูโอเคเดี๋ยวมึงเอาไอ้สัตว์ลูกี้น่าจะน่าจะยิงแฟร์สัตว์เอ้ยขอใหม่เมื่อกี้มาอย่างหลอกูบอกกูอยากกลับบ้านเรื่องกูเหลือน้อยมา

Shock oh yeah, we're gonna be transmission from HQ. Oh, Helios. Elias missile carried by Arsenal birds. Arsenal birds? Oh, wait, there's a lot loot. Is that sending over the predicted impact zone? It's coming in hot. Damn, you're working quick today, bad Bandog. Get too chatty and you'll die. 5 4 3 2 1 How can they fire like that when they've got allies in the airspace? Don't they care about the pilots? They don't care at all. Someone get them for they're me. Fox 2 Locked on, bandit. Oh, it's that. I'm on it. Spare 15 launching oh. missile. On my target. Oh. โอเคดับอีกหนึ่งศัตรูอีกเหลือแค่ครึ่งเดียวเอาไปเอานี่ไปดูเออมาเอานี่ด้วยเอาอะไรเนี่ยตัวเองไม่ทำได้มองอะไรเลย ช็อกเว็บเหรอไม่ได้ดูในแมพว่าหลบอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน Shit! Spare 15 launching missile. Locked. Projectile incoming. Tell us what's happening, come on! God damn it, not right now. That doesn't sound good. Air contact incoming at high speed. It's too fast to be an aircraft. not an aircraft, what is <laughs> it? What do we do? What's going on? Okay. Three, two, one. Here it comes. What's the number? No, I'm not going to die. Talk with. In. Die, you eh? Incoming transmission from HQ. The weapon is codenamed Helios. Helios. Missile carried by Arsenal Birds.

โอ้ยเหลือศัตรูอีกตั้งครึ่งหนึ่งเลยเหรอเดี๋ยวผมขอตั้งหลักก่อนมาดับดิ้นไปซะ 5, 4, 3, 2, 1. 1> โอ้ มันไปไหนของมันวะหาไม่เจอเลยอโอเคผมไม่ยอมโดนเออเอาให้หมดไปเลยเฮ้ย ต้องรีบออกโอ้ยเกือบอืออายแค่หลบช็อกเว็บเดี๋ยวก็ละหำละมาเรียบร้อยตายให้หมดไปเรียบร้อยหมดฮะ,ร,ร,ดฮะรู้แล้วหลบแล้ว เ yeah. ดูเดูดิโอ้โหตอนแรกผมคาแต่สู้อยู่ไม่ได้ทันดูมินิแมปว่าผมจะโดนเฮลิออสมันสอยมันอยู่ไหนอีกตัวนนหนึน่งไหนหรือว่าต้องหลบต้องหลบเฮลิออสใช่ต้องน่าจะต้องหลบเฮลิออสอีกฮะอีกครั้งหนึง่ง โอเคหมดแล้วมั ab, ้งฟูแบนเป็นไรเอ้าฟูแบนฟูแบนเกิดอะไรขึ้นฟูแบนล่วงไปแล้วเฟลลี่ไฟหรอไม่ใช่ใครล่วงถูกแท็กเป็นศัตรูอะไรนะโอ้โถูกแท็กเป็นศัตรูก็เลยโดนล่วงไปเลย นายทำโดยจุดทำอะไรอยัามาแก้โง่ฟูแบนน่ะมันเป็นอุบัติเหตุมันเกินการควบคุมใช่เหรอกลับมาฐานเดี๋ยวนี้ไอ้สารเลวอ้าวอันนี้คือมันไปติดแท็กเพื่อเราให้เป็นเป้าหมายฮะก็เลยล่วงไปด้วยเลยอันนี้ไม่รู้นะอุบัติเหตุหรือว่าจงใจอันนี้ไม่รู้จริงๆแต่ถ้าหากว่าจงใจนี่คือมึงเฮี้ยมาก โกรธโกรธเลยโหไดเออยู่เว้ยโอเคถ้าอย่างนั้นก็สำหรับพาร์ทนี้ทั้งหมดก็ประมาณนี้เอาไว้เจอกันใหม่ในพาร์ทหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ